มาเติมลมนะครับด้วยเครื่องเติมลมดิจิตอลตัวนี้นะครับซื้อมานะครับใช้งานได้ดีพอสมควรนะวันนี้จะมาเติมจักรยานวันนี้มันยางมันอ่อนแล้วนะครับจอดตากแดดตาก ไม่ได้ใช้งานนานก็ลมอ่อนแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาวัดดูก่อนนะครับว่า แรงดันตอนนี้ของเขาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรา เสียบสาย จุกลมเข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ ค่าของเขานะครับเอาเป็นกิโลแล้วกันนะ ไม่ใช่ เอาเป็นกิโลแล้วกัน kg cm นะ เราจะตอนนี้มันอยู่ที่ 0.35 นะเราจะตั้งประมาณ 2.8 แล้วกัน นะ 2.8 เราก็ตั้งไว้ 2.8 80 แล้วกัน นะพอได้ที่เราต้องการแล้วเราก็กดเปิดสวิตช์ทำให้เครื่องทำงาน ปุ่มนี้นะครับ 2.8 เขาก็จะหยุดนะครับถือว่าโอเคลม น่าจะโอเคแล้วแหละนะครับ แล้วเราก็ปลดตัวนี้ออก แล้วก็ปิดเสร็จแล้วเราก็ปิดใช้งาน ทีนี้ก็ จะปล่อยสักพักหนึ่งเขาก็ดับของเราเอง ใช้งานง่ายๆ เอาตัวนี้เสียบเข้าไปก่อน แล้วก็ เช็คดูระดับลมตัว R เนี่ยปรับแรงดันที่เราต้องการเนี่ยเมื่อกี้ตั้ง 2.8 ก็เติมพอเติมได้ถึง 2.8 มันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับตัวนี้ปรับลดตามความต้องการ นะใครสนใจนะครับสินค้าตัวนี้นะครับราคาประมาณ300กว่าบาทนะจิ้มในตะกร้าได้เลยนะครับ